สวัสดีค่ะ มาเจอกันที่ช่อง ฝากฟ้าพารวยหวยเด็ดๆนะคะ สำหรับแนวทางหวยหุ้นวันนี้นะคะ วันที่ 16 เมษายน
ว่าไปเฮ็ด
2564 นะคะ
ไปนี่เลย
ฝากทุกคนกดไลค์
มัน
กดติดตาม กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แนวทางหวยหุ้นเด็ดๆนะคะ จากช่องฝากฟ้าพารวยนะคะ
นี่แหลมเราไปใจออกวัดหันวัดตัด
สำหรับคลิปนี้เราจะลง ให้ก่อน 3 หุ้นแรกนะคะ หุ้นนิเคอิเช้า จีนเช้า และฮั้งเส็งเช้านะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ มีตัวไหนบ้างเด็ดๆนะคะ ทุกคนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ช่องด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดแนวทางเด็ดๆ 3 ตัวแตกนะคะ
อืม10 บาท
แรกนะคะนิเคอิเชา
เดียวมันได้มีแต่ปลาใหญ่มันเอาแห้นั่นไปแหห่าง
ตัวเด่นนะคะ
มันแต่มันมา มาจนเรา
3708 นะคะ
มันได้หมู่ข่อยมันขี่ไปลงหม้องเดียวกัน
3708
ให้ถึงมันจน
ของนิเคอินะคะ จับวีนได้นะคะ
ปลาตะเพียนใหญ่ๆประมาณ 3ตัว มันได้ปล
37 30 38
าจีน ปลาใหญ่ๆขึ้นมา
ไปเอาคนหน่อย
70 78และ
ใหญ่เติบอยู่ประมาณ3 กิโลพุ่นเด้อ
08 นะคะสำหรับนิเคอิ
อุ้มมา
ตัวที่เรา จับ 3 ตัวนะคะสำหรับนิเคอิก็คือ
อันนั้นเด้มันมาคุ้มแรกกับปลา
370 378
ไปย่างน้ำหมูข่อย
308 และ
แหมันแหห่างแห4เส้นเนาะเลยอยู่
708 นะคะ อันนี้คือนิเคอิเช้านะคะ สามารถนำไปซื้อ
ไปปลาเขา
6 กลับได้เลยนะคะ
ปลากระแยงมันจะซ้ำ
ตัวเด่นนิเคอิที่จะเอาไปวิ่งรูดนะคะ
มันไม่ได้อยู่หรอกแหห่าง แต่ว่ามันได้จะไป
วิ่งรูด
ข้าวเหลือง
0 กับ 7 นะคะนิเคอิเช้า สำหรับนิเคอิเช้านะคะ 3708 นำไปจับวินนะคะ ตัวที่จะเอาไปวิ่งรูดคือ 7 กับ 0 นะคะ
หมกเนาะ
นิเคอิเช้านะคะ
ปลากระแยง น้อย
ต่อไปเป็นหุ้นจีน
กดตัวนึงก็มันซ้ำนี่บ่
มาที่จีนเช้านะคะ
หา 16อยู่นี่
จีนเช้าวันนี้
คักบ่ปะ
4 ตัวเด่นอยู่ที่ 1386 นะคะ 1386 อันนี้สำหรับจีนเช้านะคะ เดี๋ยวเรามาจับวินกันนะคะ จับวินจะได้
ใครหนัก
13 18
มันตาม จับมาที่เงี้ย
16 38
เอาให้ก่อนง่าย
36 86 นะคะสำหรับจีนเช้า
เนี่ยพอที่มีมัน
3ตัวนะคะ จับวิน3ตัว 138 136 186 386 นะคะ ตัวที่จะเอาไปวิ่งลูดนะคะของจีนนะคะ จีนเช้าตัวที่จะเอาไปวิ่งลูดนะคะ คือ1 กับ
มันว่าไป
3นะคะ
ถือก็ ให้เย่เรื่องสื่อแล้วกัน
1 กับ 3 นะคะ
บ่ว่าเขาได้สื่อ
ตัวเด่นที่จะเอาไปวิ่งลูด 1 กับ 3สำหรับจีนเช้านะคะ ตัวที่เอาไปจับวินนะคะ
ของอยู่ข้างหน้า
1 3 8 6 นะคะ
5 บาท 5 บาทได้200ก็บริกลับ ว่าดี
มาต่อกันที่ฮั้งเส็งนะคะ ฮั้งเส็งเช้าสำหรับวันที่ 16 นะคะ
เก่าเลขนำมู
แอดให้ 42 ให้ 4 ให้ 2 ให้ 5 ให้ 0 นะคะ
แล้วมันซื้อสามต้นจ่ายเต็มบ่
ซึ่งเราจะจับวินได้ 42 45 40 25 20 50 นะคะ อันนี้สำหรับฮั้งเส็งเช้านะคะ
บาทละ800เนาะ900
มาจับวิน3ตัวนะคะ ได้ 425 420 450 250 นะคะ อันนี้สำหรับฮั้งเส็งเช้าวันที่ 16 เมษายนนะคะ ตัวที่จะเอาไปวิ่งรูดนะคะของฮั้งเส็งนะคะ ก็คือ 2 กับ 5 นะคะ จับวิน 4250 นะคะสำหรับฮั้งเส็ง
ถือมาของ
แอดก็ขอให้ทุกคนโชคดีวันนี้นะคะ ถูกหวย 3 ตัวตรงทุกหวยทุกหุ้นจนถึงรัฐบาลไทยนะคะ